ก็สวัสดีสมาชิกในช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตทุเรียนนะฮะ อ่าพอดี ตั้งแต่วันที่เริ่มปลูกก็เข้าเป็นวันที่สี่แล้วนะฮะสำหรับต้นมูซันคิงนะฮะที่เราได้แนะนำไป เมื่อคลิปก่อนนะครับอ่าผมก็ทำการปลูกเรียบร้อยแล้วนะฮะ สภาพก็รู้สึกจะสู้แดดได้ดีนะครับอ่าไม่มีการ หดเหี่ยวอะไรนะครับแม้จะเป็นช่วงเวลาสัก สิบเจ็ดนาฬิกาเกือบเกือบสิบแปดนาฬิกาแล้วนะฮะ อ่าสำหรับ มูซังคิงต้นนี้นะครับที่ทำการปลูกก็ได้ใช้ดินนะครับเป็นดิน แข็งแน่นนะฮะมันเป็นก้อนใหญ่แต่ว่าใช้ ค้อนรุ่นนั้นนะฮะทุบ พอทุบเสร็จแล้วก็ เอาเศษๆเนี้ยนะครับมา โรยๆไว้แล้วก็เอาดินพวกนี้นะครับ เอาดินพวกนี้นะครับมาใส่โรยๆให้มันเข้าไปในช่องนะครับอาศัยว่าต่อไปรากเขาก็คงจะมาตามช่องพวกนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับต้นนี้ไม่ได้ขุดลงนะครับก็คือเอาแกะถุงออกก็วางตั้งไว้เลยนะครับ ผมจะตั้งไว้เลย แล้วก็หาดินพวกนี้ใส่นะครับก็จะมีฟางเล็กน้อยนะครับ ช่วงนี้ว่าจะลงต้นถัดๆไปก็ยังไม่มีเวลาแล้วก็ไปทำงาน <laughs> ปลายด้วยนะครับแล้วก็จะเอามาลงในช่วงอ่าอีกระยะหนึ่งนะครับว่างๆหน่อยค่อยๆมาลงนะครับอันนี้ก็มาทำ สปริงเกอร์ไว้เรียบร้อยนะฮะให้ จ้างเขาทำนะเราไม่มีเวลาก็วัดขนาดให้เขาทำนะครับ อ่าแล้วก็ วันนี้ก็ได้มาอัปเดตให้ดูในช่วงเย็นๆนะครับน่าจะมีเวลานะครับส่วนอันนี้ก็ลดไว้ อ่าสองวันแล้วนะครับเมื่อวะเมื่อเช้านี้ไม่ได้ลดนะครับลดตั้งแต่เมื่อวาน อ่าปรากฏว่าดินยังชุ่มอยู่นะครับก็ ไม่ได้มานะครับก็ตอนเย็นก็เลยแวะเข้ามาดูนะฮะก็ยังชุ่มชื่นอยู่นะครับ พวกดินพวกนี้น่าจะมีประโยชน์ด้วยนะครับน่าจะมีแร่ธาตุสำคัญ นะฮะแต่ดูจะแข็งมากนะครับแต่พอโดนน้ำไปเรื่อยนะครับจะละลาย นะครับ มันจะละลายไป นะฮะแข็งอย่างนี้แข็งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยหาดินนะครับ วางรอบๆหน่อยนะครับแต่ก็จะ เป็น ไปหาดินที่ดงหน่อยนิดนึงนะครับเอามาผสมผสานนะครับล่อล่อรากออกมานะฮะ เดี๋ยวก็มีปุ๋ยคอกนะครับที่หมักเป็นปีแล้วนะครับอยู่ฝั่งทางนู้นนะฮะเอามาใส่ อ้อมๆไว้ก่อนนะฮะ พอ เริ่มมีอาการแตกยอดแตกอะไรเดี๋ยวเราค่อยอทำไปเรื่อยๆนะครับตามตามสเต็ปไปเรื่อยๆนะครับอพอยอดมันตันแล้วก็ค่อย อทำรากนะครับให้มันออกออกไปข้างๆหน่อย นะฮะ แล้วก็ มูซังคิงอีกต้นหนึ่งนะครับก็สภาพ อ่า นะรู้สึกจะหดเหี่ยวลงลงมากอยู่นะครับในบริเวณฟางก็ยังชุ่มชื่นอยู่นะครับแดดรู้สึกจะร้อนแต่วันนี้นะฮะรู้สึกแดดจะเบาๆอยู่นะฮะ ยอดจะไม่ค่อย มากก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อย ทำไปเรื่อยๆนะครับดูจากลักษณะแต่ก่อนจะไม่มีสีเหลืองเลยนะไม่มีสีเขียวอย่างนี้นะครับจะเป็นสีเหลืองหมดเลย น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็ใช้น้ำหมักนะครับใส่ถังนั้นเอาไว้เอาไว้ราดนะครับน้ำหมักก็ประมาณ เล็กแก้วหนึ่งนะครับเอาแก้วหนึ่งก็พอนะฮะเอามาใส่ไว้ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ <laughs> เพิ่มอากาศนะครับตอนนี้ก็จะ ลงไปหาโคนนะครับไปหาโคนให้ รากด้านล่างมีอากาศด้วยนะครับก็ลองทำดูแล้วเราถอดออกได้นะครับอันนี้ก็ถอดออกได้แล้วก็สามารถเช็คดินได้ด้วยนะครับ มีความชื้นแค่ไหน นะครับอันนั้นแล้วก็รดน้ำแล้วก็อัดบีบแน่นไว้นะครับกด กดบริเวณนี้ชิดๆไว้นะครับ ก็ลองทำดูนะฮะ <laughs> ว่าจะดีหรือไม่ดีนะฮะ อันนี้ น่าจะโอเคอยู่นะครับในระดับหนึ่ง มียอดอยู่แต่ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็มีลมลมร้อนนะฮะ ก็เลยยังไม่ตัดสินใจปลูกเท่าไหร่นะครับก็จะรอ รออีกสักพักหนึ่งแล้วก็ให้มันว่างก็จะลงไป ทีละหลุมทีละหลุมไปนะฮะ ก็ไปทำงานด้วย นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาอัปเดตให้สมาชิกดูนะครับหลายๆท่านก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมกันมาตลอดเรื่อยๆนะครับ มีข้อเสนอแนะดีๆอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับจะได้ลองทำดู นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม